ครับสวัสดี FC งามๆนะครับ ก็สรุปให้เลยนะครับ ก็เป็นแนวทางสำหรับเลขเด็ดของอาจารย์ต่อกฤษณะนะครับ มาพร้อมกับ เลขของ เงินเทวดาใครก็รอคอยนะครับ ที่คลิปที่ผมลงไปให้ทุกงวดนะครับ เลขก็เข้านะครับ คนที่ติดตามอยู่ก็ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ คนที่ติดตามก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดแบ่งปันให้เพื่อนฝูงได้รับโชครับทรัพย์ปีใหม่ด้วยนะครับ อันนี้เป็นอาจารย์ต่อกฤษณะนะครับ เลขสูตร พวง 3 ตัวนะครับ ก็ จับคู่กันบนดูตัวอย่างแคปหน้าจอนะครับ สรุปล่างก็เลขวิ่งก็มี 5 นะครับ ของอาจารย์ต่อกฤษณะนะครับ ก็เป็นเลขพวงนะครับ จับตัวเด่นได้คือ 5 นะครับ อาจารย์ต่อกฤษณะนะครับ ก็เป็นแนวทางให้สำหรับทุกท่านใน ปีใหม่ที่จะถึงนี้นะครับ อีกไม่กี่วันพุธนี้ก็เหลือเวลาอีกแค่ 2 วันเท่านั้นนะครับ เลขก็จะออกแล้วนะครับ ก็เป็นแนวทางให้สำหรับทุกท่านเลยนะครับ ขอให้ เที่ยว โดยปราศจากภยอันตรายนะครับ ก็ให้ทุกท่านมีความสุข ทุกท่านแล้วนะครับ พี่น้องชาวไทยของเรานะครับ อันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์ต่อกฤษณะนะครับ เลขชุด ล่างนะครับ ก็ให้เป็นสูตรเลขเด่นมาตัวเดียวนะครับ ก็งวดที่แล้วว่าเข้ามีสถิติเข้ามา3 งวดแล้วนะครับ งวดนี้งวดที่ 4 จะเข้าไหมนะครับ เรามาต่อกันที่แนวทางของ อาจารย์โกยบ้านไร่นะครับ เป็นแนวทาง อีกเจ้าหนึ่งนะครับ ที่มี FC ที่ติดตามเยอะอยู่นะครับสำหรับอาจารย์โกยบ้านไร่นะครับ ให้แนวทางมาแล้วนะครับ เด่น 8 1 8 2 6 1 6 2 นะครับ ตัวรองก็จะเป็น 8 0 6 0 นะครับ แล้วก็มี 8 9 6 9 3 ตัวก็มี 4 8 1 นะครับ 8 6 1 นะครับ เป็นแนวทางล่างก็ 8 9 นะครับ ก็เด่น 8 กับ 9 แล้วก็ 8 3 8 4 8 5 8 6 แล้วก็ 95 96 นะครับ 8 8 6 ตรงนี้นะครับ ตรงกับ อาจารย์เงินเทวดานะครับ ก็เดี๋ยวจะให้ดูกันตรงกันอย่างไรนะครับ ก็ยังตามอยู่นะครับ 86 นี้ยังไม่ออกนะครับ มันออกไปเมื่อต้นกลางปีนะครับ ก็ยังไม่ออกอีกนะครับ ก็ไม่แน่นะครับ ปิดท้ายส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ไม่แน่นะครับ อาจจะออกให้ก็ได้นะครับ มาดูแนวทางสถิติของเงินเทวดานะครับ ก็เข้าจริงๆนะครับ แอดก็ได้บุญจากท่านเหมือนกันนะครับ งวดนี้ก็มาดูกันนะครับว่าอาจารย์ให้อะไรนะครับ เลขวิ่งนั้นหลุดไปหลายงวดแล้วนะครับ แต่งวดนี้อาจารย์ให้เด่น1นะครับ เด่น 1 ตัวเด่นสุดก็ 441 นะครับ441 41นะครับ14 41 44นะครับให้แค่นี้นะครับชุดบนนะครับ ชุดกันก็จะมีชุดรอง3ตัวก็จะมี414นะครับแล้วก็160 406 560นะครับล่างเด่น4นะครับ40 46 42นะครับ ตัวกันบนล่างตัวชุดนี้นะครับ4ชุด5ชุดนี้นะครับเคยออกบ่อยนะครับ ไม่แน่นะครับอาจจะออกอีกก็ได้นะครับงวดนี้อย่าลืมซื้อนะครับชุดนี้แคปหน้าจอไว้แล้วอย่าลืมซื้อเลยนะครับ ก็ให้มาเป็น48นะครับ48 58 60 61แล้วก็86ตรงนี้นะครับที่ชนกันนะครับก็หลายๆสำนักก็ชนกันแล้วมาดู เลขลับวงในก็ชนกันอีกนะครับนี่นะครับ14นะครับ1441นะครับก็ตรงกับอาจารย์เงินเทวดานะครับเป็นแนวทางสำหรับทุกท่านเลยแล้วก็ท้ายผมจะมีของอาจารย์แอดสุมายี่นะครับที่ตรงกับ ของเงินเทวดานะครับ ให้มาตรงกันเหมือนกันนะครับเดี๋ยวจะให้ดูช่วง ท้ายนะครับให้ดูคลิปจนจบนะครับจะอธิบายให้ได้ดูว่าเลขมัน ควรจะเป็นมายังไงหรือจะมีแนวทางทิศไหนที่เราจะได้รับ โชครับทรัพย์กันในวันที่30ธันวาคมนี้นะครับ เรามาดูแนวทางของอาจารย์เชิญมีพรมนะครับใบนี้นะครับ ให้511นะครับ อาจารย์เชิญมีพรมนะครับก็ให้เลขเด่นมามีแค่นี้นะครับล่างก็จะเป็นล่างสุดนี้จะเป็น519นะครับ519 951 592นะครับ512นะครับก็เป็นแนวทางให้ทุกท่านได้ไปวิเคราะห์กัน ทำการบ้าน เข้าระยะโค้งสุดท้ายแล้วนะครับพรุ่งนี้ก็ โค้งสุดท้ายแล้วนะครับก็เป็นแนวทางให้สำหรับทุกท่านนะครับ ทุกท่านได้ดูแล้วนะครับผมก็ลงใน เว็บ TikTok นะครับก็มี FC ทุกท่านที่ติดตามผมค่อนข้างเยอะนะครับใน สูตรเงินเทวดานะครับเรามาดูสูตรพี่ควายคนโก้ เลขควายนำโชคนะครับก็ให้มาแล้ว58นะครับก็ตรงกับ ของอาจารย์อีกนะครับ ของอาจารย์ เงินเทวดานะครับก็ยังตรงกันนะครับ58นะครับ ก็มี51 52 53นะครับให้มาแค่4ชุดนะครับก็เป็นแนวทาง นะครับ ก็เราก็ ตัวกันเขาก็มี53นะครับ58กับ53ตัวเดียวกันนะครับ แล้วก็ถ้าจะถูกก็ถูกนะครับแล้วก็จะมีเลขของเลขดังเลข2ที่ราคาค่อนข้างสูงนะครับ ก็ให้มาตรงกันอีกแล้วนะครับนี่ไงครับ86นะครับตรงนี้เลขล่างนะครับ86ซื้อ86 56ไปเลยนะครับเลขล่าง ท่านที่เข้ามารับชมก็ มีเลขเด็ดในวันนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ ให้ FC ทุกท่านได้ติดตามกันเลยนะครับ ให้ดูกันจะๆไปเลยนะครับ แล้วก็จะมีของ ยายแลนะครับที่ตรงกันอีกนะครับ สำนักที่ผมคัดมานี้ สำนักที่เน้นๆเลยนะครับ 56 59เนี่ยครับ58 16 1 62 12 49นะครับก็ยังตรงกันอีกนะครับ ที่มันไปตรงกันกับ เลขหลายๆสำนักตรงนี้นะครับ นี่นะครับ56ตรงนี้นะครับ ติ๊กไว้ให้ดูนะครับ ก็เป็นแนวทางให้ทุกท่านไปนำไปเสี่ยงโชคกันเลยนะครับ ครับก็เป็นหวยยายแลนะครับที่ติ๊กให้แล้วนะครับเป็นแนวทางแคปหน้าจอให้ทุกท่านนะครับเด่น9เด่น9กับ5นะครับมี95นะครับ92 51นะครับ56ตรงนี้นะครับที่ผมติ๊กให้ ครับก็มี85 19แถวล่างก็จะมี16 62 12 49นะครับของสลับ หวยยายแลนะครับเป็นแนวทางให้สำหรับทุกท่านเลยนะครับ แคปหน้าจอไว้ดูกันเลยนะครับสำหรับ ยายแลนะครับเรามาดูแนวทางของทะเลใจนะครับที่แอดลงให้ไปก่อนในคลิปที่แล้วนะครับ ชุดนี้ ยังไม่ลงให้นะครับแต่เป็นชุดรวมเขานะครับทะเลใจนะครับชุดรวม นะครับก็จะมี490นะครับ494 646 493 463นะครับ9060นะครับ เราก็จะเป็น93 63 49 464นะครับ เราก็จะมีชุดที่ผมลงให้ไปก่อนหน้านั้นนะครับ มาดูกัน นะครับให้เลขอะไรนะครับดูกันนี่ครับ ชุดเดียวเม็ดเดียวนะครับ464นะครับเน้น64ตัวเดียวนะครับรอง60นะครับ สำหรับแอดทะเลใจนะครับเป็น แนวทางที่ดีนะครับ นะครับถัดมาเรามาดูแนวทางอีกของ อาจารย์อินตาเพชรชัยแสงนะครับรับปีใหม่กันนะครับ ก็เป็นเลขเด่น8นะครับ เน้นที่148 841นะครับ2หางแล้วก็84อาจารย์ให้น้อยนะครับงวดนี้48 18 21นะครับ เลขค่อนข้างสวยนะครับ21 29นะครับเด่น2ล่างนะครับ ก็เป็นแนวทางนะครับ ผิดถูกไม่ว่ากันนะครับเป็นแนวทางที่ได้มานะก็นำเสนอมาแบ่งปันให้ข้อมูลให้ทุกท่านเลยนะครับ ที่ได้ดูกันได้รับชมกันเป็นแนวทางให้กับทุกท่าน FC ที่อยากถูกหวยกันนะครับ ก็ เลขที่ตรงๆกัน หลายๆสำนักก็เป็นแนวทางให้สำหรับทุกท่านนะครับ เรามาดูแนวทางที่ผมเอ่ยแต่ต้นนะครับให้ดูแนวทางของแอดสุมายี่นะครับที่ตรงกับ อาจารย์ เงินเทวดานะครับ02นะครับ42นะครับที่ตรงกันแล้วก็จะมีเลข คล้ายๆกันนะครับ02 42นะครับตรงกับ42นะครับตรงกับเงินเทวดานะครับ ก็ยังให้เป็น4นะครับ อาจารย์ให้1นะครับ2442นะครับเป็นเลขล่าง แต่อาจารย์สุมาอี้ให้แถวบนนะครับ ก็มี02 07นะครับ67 63 03ก็จะเป็นตัวเดิมนะครับ ไม่แน่อาจจะสลับแค่ตัวหน้าหรือสลับตัวท้ายตัวเดียว นะครับก็เป็นแนวทางให้สำหรับทุกท่านเลยนะครับในคลิปวันนี้ก็ สวัสดีปีใหม่กันทั่วหน้านะครับหลังปีใหม่ก็จะกลับมาเจอกันเหมือนเดิมนะครับนำแนวทางเลขเด็ดโค้งสุดท้ายเหมือนเดิมมาฝากกันก็คลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ